ตกลงเจ๊จะตามใจจี
อีกหกร้อยเมตรใช้ทางออกเข้าสู่ดินแดงแจ้งวัฒนะ
พี เอส อืมเขาบอกว่าจะเข้าแจ้งวัฒนะตกลงเจ๊จะตามใจ จี พี เอส ใช่ไหมเนี่ย
ก็ได้หยวนวะ
หยันหยันเหรอ
หยวน
อ่ะโชเฟอร์ ไม่ขัดใจ จี พี เอส แล้วใช่ไหม
คือคน
ใช้ทางออกเข้าสู่ดินแดงแจ้งวัฒนะแล้วชิดขวาตรงทางแยก
ชิดขวาตรงทางแยกอีหยัง
เขาบอกเขาบอกชิดขวาจะชิดซ้ายเพื่อ อ๋อ มันมีสองเลน
หรือแกจะไปชลบุรีล่ะ
<laughs> ไปก็ดีนะ
ชิดขวาตรงทางแยก
จ่ายตังค์อีกแล้ว
แตกแบงค์พันเพื่อทางด่วนโดยเฉพาะนะคะ ช่องที่ห้ากับช่องที่หกเท่านั้น
ใจเย็นเฮีย เฮียขับรถอ่ะคนสุราษฎร์ให้อภัยครับป้ายทะเบียนไม่ใช่กรุงเทพ ตอนนั้นที่เราไปหัวหินแกเช็คลอตเตอรี่ยัง
อ่าถูกค่ะ ถูกรับประทาน
ฉันถูกจ้ะ
จริงดิ
ใช่แล้ว ไม่อยากมอง
โอ้ถูกเยอะไหมอ่ะ